สวัสดีครับ มาพ้อกับผมเซลล์ปุ้ยครับผม วันนี้พาเบิ่งรถครับผม สาขาอำเภอกันทรลักษ์ครับ แยกปัญจานครับผมทางเขาอำเภอกันทรลักษ์ครับผม นี่ครับ ยันมาโซลิดสามสิบแรงครับคันนี้อยู่สี่แสนกับบาทครับผมสี่แสนหน่อยๆครับผม สปอร์ตตัวรถครับผม ตัวจะเป็นสามสิบเก้าแรงครับนี่ โปรโมชั่นฟรีดาวน์แถมทอง แถมโทรศัพท์มือถือครับผม ตัวนี้อยู่เจ็ดแสนครับผม อุปกรณ์สามชิ้นครับ ไปครับ รถเกี่ยว เจ็ดสิบแรงครับผมล้านสอง เกียบล้านสามครับผม ลูกค้าสนใจทักมาได้ครับ หาสิบเอ็ดแรงครับผม ตัวนี้กับฟรีดาวแถมทองครับผมแถมโทรศัพท์มือถือคือกันครับ ราคาอุปกรณ์สามอย่างอยู่เก้าแสนครับผมเก้าแสนสองครับตัวนี้ แล้วก็มาเป็น ยันมาโซลิดห้าสิบครับผม ตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับจัดได้สองอย่างครับผม เต็มที่ เพิ่มเติมได้คืออีกอย่างหนึ่งครับคือฝานบุกเบิกครับผม ตัวนี้ก็จัดได้สามอย่างคือกันแต่บ่ได้ลอตเตอรี่ครับผม ตัวนี้อยู่แปดแสนสี่ครับผม อุปกรณ์สองชิ้นครับใบมีดผานพ่วนครับผม จดจวดเลยครับนี่ นี่ครับรูปรอยแห้งครับ ว่าจะเป็นสามสิบเก้า ฟรีดาวแถมทองแถมโทรศัพท์มือถือครับผม เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง ยันมาโซลิดหาซิปนะครับเอาหลังคาขึ้นแล้วนะครับตัวนี้ นี่ครับ สูงประมาณนี้ครับผม ตัวนี้กับฟรีดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ใครสนใจก็ทักหาผมได้ครับกับเซลล์ปุ้ยครับผมเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างครับผม ชิมนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ รูปหล่อครับผมสวยงามครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ใช้ไหมนะครับผม สวัสดีครับ